สวัสดีครับนักเรียนทุกๆคนนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในคาบคณิตศาสตร์นะครับ วันนี้เรา อยู่ในเรื่องของการคูณนะครับ ซึ่งนะครับวันอังคารนะครับเราได้เรียนไปแล้วนะครับ การคูณจำนวนอะไรครับ1หลักกับจำนวน3หลักโดยการตั้งคูณนะครับ วันนี้ก็จะเป็นในเรื่องเดียวกันนะครับ การหาผลคูณของจำนวน1หลักกับจำนวน3หลักโดยการตั้งคูณนะครับ แต่ในส่วนของวันอังคารที่เราทำไปนะครับ มันไม่มีอะไรครับ สังเกตว่าทุกข้อยังไม่มีการทดเลยใช่ไหมครับโอเค แต่วันนี้นะครับ เราจะมีการทดแล้วนะครับเรามาดู วันนี้นะครับที่ให้ทำก็คือจะมีหน้า173 174 แล้วก็175นะครับให้ทำ3หน้านะครับ ส่วนหน้าที่ให้ส่งคือหน้า175นะครับ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างทีละหน้าเลยนะครับ ดูหน้า173ก็จะเป็น3หลักคูณกัน1หลักเหมือนเดิมใช่ไหมครับ คูณจากหลักหน่วยไปหาหลัก10แล้วก็ไปหาหลักร้อยหลักพันไปเรื่อยๆนะครับดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ข้อที่1นะครับข้อที่1เดี๋ยวเปลี่ยนสีอันนี้แป๊บนึงนะครับ ข้อที่1นะครับตัวอย่างแล้วกันข้อ1นะครับ ข้อที่1โจทย์ของเราคือ326คูณด้วย3นะครับ อันนี้ก็เขาตั้งโจทย์ให้เราเรียบร้อยใช่ไหมครับ326เป็นตัวตั้งคูณด้วย3เป็นตัวคูณนะครับแล้วก็จะได้คำตอบเราคูณได้เลยนะครับ เราต้องเอา3คูณ6ใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็3คูณ2เสร็จแล้วก็3คูณ3ใช่ไหมครับ คูณตัวแรกเลยครับ3คูณ6เป็นเท่าไหร่ครับ18ใส่8เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แต่ข้อนี้มีทดเท่าไหร่ครับใส่8ทด1ทดในหลักถัดไปนะครับต่อไป3เราจะคูณ2ก่อนนะครับ3คูณ2ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปบวก1แล้วค่อยไปบวกทดนะครับ3คูณ2ได้เท่าไหร่ครับได้6 6บวกทดอีก1ก็เป็นเท่าไหร่ครับเป็น7นักเรียนก็ตอบได้เลย7ต่อไป อันนี้ไม่มีทดใช่ไหมครับต่อไปสุดท้ายครับ3คูณ3เท่าไหร่ครับ3 3ได้9นักเรียนก็เขียนได้เลยครับ เรียบร้อยครับ เสร็จไปแล้วนะครับ1ข้อนักเรียนก็ตอบได้เลย เอาคำตอบตอบเป็นเลขไทยได้เลยครับ978นะครับ978นะครับเรียบร้อย ข้อที่1เดี๋ยวทำตัวอย่างอีก1ข้อนะครับ ไม่ยากไม่ยากคูณทีละหลักเหมือนเดิมเหมือนวันอังคารเลยครับ แต่อันนี้แค่มีทดเพิ่มเข้ามาเท่านั้นเองนะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะครับ ข้อที่ 5แล้วกันนะครับ อีกหนึ่งข้อนะครับ ตัวอย่างข้อที่5ครับ เหมือนเดิม 7 คูณด้วย570เวลาเรามาตั้งคูณเอาตัวมากขึ้นก่อนนะครับบอกไปแล้วนะครับ การคูณเราสลับที่กันได้นะครับคำตอบก็ยังเท่าเดิมนะครับ ก็เอา570คูณด้วย7นะครับ เรียบร้อยครับ คูณไปด้านบนจะหลักหน่วยก่อนครับ70ได้0นะครับ ต่อไป7คูณ7เท่าไหร่ครับ7คูณ7 49ใช่ไหมครับใส่9ทด4ครับ ต่อไป7คูณ5ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปบวกทดนะครับ7 5 35 35บวกด้วย4 35แล้ว36 37 38 39นักเรียนก็ตอบใส่คำตอบได้เลยครับ39ครับ เรียบร้อยครับนักเรียนก็ เอาคำตอบตรงนี้ ตอบเป็นเลขไทยได้เลยนะครับ ตอบเป็นเลขไทยตรงนี้นะครับ ตอบเป็นเลขไทยตรงนี้ได้เลยนะครับ 3,990 นะครับ เรียบร้อยส่วนข้อที่เหลือนะครับลองนักเรียนลองทำเองนะครับ ไม่ยากไม่ยากคูณทีละหลักเริ่มที่หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆสำหรับหน้านี้ เรียบร้อยนะครับดูตัวอย่างหน้าต่อไปนะครับหน้าต่อไป หน้านี้ คล้ายกันเลยใช่ไหมครับเหมือนกันเลยครับหน้าเมื่อกี้แต่อันนี้จะไม่มี สี่เหลี่ยมให้เรานะครับก็คือเราต้องเติมให้ตรงหลักเอง ไม่มีปัญหาอยู่แล้วใช่ไหมครับ ตัวอย่างแล้วก็ข้อ3แล้วกันนะเดี๋ยวคุณจะยกตัวอย่างสัก2ข้อให้นักเรียนดูนะครับ อันนี้ก็ยังทำเหมือนเดิมอยู่นะครับ3หลักคูณกัน1หลักนะครับ ตัวคูณคือ6ข้อนี้แม่6ครับ6 1 6ใส่ให้ตรงนะครับ ใส่ให้ตรงหลัก6 1 6ต่อไป9 6เท่าไหร่ครับ54ก็ใส่4ทดเท่าไหร่ครับทด5ต่อไป6คูณด้วย4ครับ6ทดยังไม่เกี่ยวนะครับ6คูณ4ก่อนนะครับ6คูณ4 6 4เท่าไหร่ครับ24 24บวกไปอีก5ครับ24แล้ว25 26 27 28 29ครับ นักเรียนก็ตอบได้เลยนะครับเติมไปเลย29ครับ2ต้องอยู่ตรงนี้นะครับ9ต้องตรงกับหลักร้อยนะครับ2อยู่หลักพันอันนี้เรียบร้อยครับได้คำตอบแล้ว 2,946 นักเรียนก็เอาคำตอบตอบไปเลขไทยได้เลยนะครับ ตรงนี้ เรียบร้อย ตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะครับอีกหนึ่งข้อแล้วกันยกตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะครับข้อ6แล้วกันฮะข้อ6ข้อที่6นะครับเหมือนเดิม9คูณ0ได้เท่าไหร่ครับได้0เติมเข้าไปได้เลยครับ ต่อไป9 8เท่าไหร่ครับ9 8เท่าไหร่ครับ72ก็ใส่2ทด7ครับ ต่อไป9 7เท่าไหร่ครับ63 63บวกไปอีก7ครับเท่าไหร่ครับ63บวก7ก็ได้70ใช่ไหมครับ ก็ใส่เลย70 0ต้องอยู่หลักร้อยนะครับ7ต้องอยู่ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยข้อนี้7,020นะครับนักเรียนก็เอาคำตอบตอบเป็นเลขไทยตรงนี้ได้เลยนะครับ เรียบร้อยข้อที่6นะครับส่วนที่เหลืออีก 1 2 3 4นะครับ4ข้อ แล้วก็ให้นักเรียน ลองทำเองนะครับลองทำเองไม่ยากไม่ยากนะครับ ต่อไปนะครับ หน้าสุดท้ายนะครับหน้าสุดท้าย ที่จะให้ทำนะครับคือหน้า 175นะครับ175มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับหน้า175วิธีทำเขาไม่ได้เติมให้เรานะครับ เราต้องเติมเองนะครับเติมเอง ตัวอย่างแล้วกันนะครับดูตัวอย่าง ข้อที่1นะครับข้อที่1ตัวตั้ง ของเราก่อนคือ114คูณด้วย6ครับ เหมือนเดิม6 4เท่าไหร่ครับ24ก็ใส่4ทดเท่าไหร่ครับทด2ต่อไป6คูณ1ได้6ใช่ไหมครับบวกอีก2 6แล้ว7 8นะครับ ก็ใส่8ตรงที่หลัก10นะครับต่อไป6คูณ1ได้6ครับ เรียบร้อย ใช่ไหมครับนักเรียนก็เอาคำตอบตอบเป็นเลขไทยได้เลยครับ684นะครับ ตรงนี้ ต้องขีดนะครับโดยไม้บรรทัดนะครับ ตรงนี้1เส้นนะครับ ตรงตัวคูณ1เส้นตรงคำตอบ2เส้นนะครับ1ต้องขีดแบบนี้นะครับ2เรียบร้อย แล้วก็เอาคำตอบต่อเป็นเลขไทยนะครับตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ไม่ยากครับไม่ยากคล้ายกับวันอังคารที่แล้วเลยนะครับแต่วันนี้ แค่มีทดเพิ่มเข้ามานะครับ ลองดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับลงตัวอย่าง ข้อที่3แล้วกันฮะข้อที่3 ข้อที่3ข้อที่3นะครับ คูณได้เลยเอามาตั้งได้เลยครับ205คูณ9ครับ เหมือนเดิม95เท่าไหร่ครับ45ใช่ไหมครับใส่5ทด4ต่อไป9คูณ0ทดยังไม่เกี่ยวนะครับ9คูณ0ได้อะไรครับ9คูณ0ได้0ครับ0บวก4ได้เท่าไหร่ครับก็ได้4ใช่ไหมครับ ต่อไป9คูณ2เท่าไหร่ครับ9 2 18ใช่ไหมครับก็ใส่ไปเลย18ครับ เรียบร้อยข้อนี้ตอบ1,845ครับ เสร็จแล้วก็เอามาขีดได้เลยครับ ตรงนี้1เส้นนะครับ แล้วก็ตรงคำตอบ2เส้นนะครับ ตรงคำตอบ2เส้นเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็เอาคำตอบตอบเป็นเลขไทยได้เลยนะครับ1,845นะครับ ส่วนอีก4ข้อนักเรียนจัดการได้เลยนะครับไม่ยากไม่ยากข้อ2ข้อ4ข้อ5แล้วก็ข้อ6นะครับ วันนี้ส่งงานแค่หน้าเดียวนะครับ175นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ